ยืนยันว่าเชื่อมั่นว่าทหารไม่จับกุมประชาชนที่มาแสดงออกถึงความเดือดร้อนและไม่ได้มาชุมนุมกันเพื่อล้มล้างรัฐบาลทั้งนี้ชาวสวนยางมีมติจะรวมพลังเดินทางไปยังตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่ในวันที่
มานั่งตักอาเร็ว เอ้ยเอ้ย
สิบสอง มกราคมนี้เพื่อตรวจสอบราคาที่แท้จริงพร้อมกันนั้นจะเชิญสนชที่มีอยู่สามคนในจังหวัดสงขลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มารับหนังสือข้อเรียกร้องจากเกษตรกรที่ตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่
โอ้ ย มานอนกับอามาโอ
นอนกับอา
ยืนยันการไม่
้มาอาเร็ว
ไปลูกไป
ได้เป็นการชุมนุมทางการเมือง
อาอุ้มเร็ว เร็ว
น้องนั่งกับแม่ไม่
แต่อย่าง
มา
ได้อะลูก
ใด
เดี๋ยวอาอุ้มเร็ว โอ้โอ้โอ้
รถคุณนายต้องเหยียบขาลูก
กองปราบเดินหน้าทลายบ่อนขบวนการปลอมบัตรประชาชนคนตาย พลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการ
ไงร้านสับปหงกแล้ว น้องลองไปนอนกับอาไปลูกไป ไม่หัวทิ่ม
พี่เฟย์มาบอกให้มานอนกับอาเร็ว โอ้โอ้สับปหงก โอ้เคิมเคิมเคิม เคิมโอ้หลับหลับโอ้โอ้สับปหงกสับปหงก โอ้เพลินเพลิน
นั่งนี้นั่งนี้